สาวๆหมดความมั่นใจค่ะ กลิ่นตัวทำให้สาวๆหมดความมั่นใจปัญหากลิ่นตัวนะคะ แม้เราจะมีน้ำหอมอย่างดี แต่มันอาจจะไม่ได้ช่วยเรานะคะ วิธีการเลือกเราต้องสังเกตเรานี่แหละค่ะว่า เราเป็นประเภทกลิ่นตัวแรงเหงื่อน้อยหรือเปล่า หรือเป็นประเภทกลิ่นตัวไม่แรงแต่เหงื่อเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาเลือกโรลออนก็ต้องดูว่ามันระงับเหงื่อหรือระงับกลิ่นนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ย double คูณ2เลยมีทั้งเหงื่อมีทั้งกลิ่นเหงื่อก็เยอะกลิ่นตัวก็แรงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเลือกโรลออนต้องดูดีๆว่าเรา ใต้วงแขนของเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องไหนนะคะ อย่างโรลออนของกิฟฟารีนนะคะ ที่ครูวรรณถืออยู่นี้นะคะ ก็มีหลายสูตรด้วยกัน บางสูตรก็เน้นไปที่ระงับกลิ่นกาย บางสูตรก็คือเน้นไปที่นะคะในเรื่องของเหงื่อนะคะ ระงับเหงื่อนะคะ ให้เหงื่อเนี่ยมันออกน้อยลงนะคะ และบางสูตรระงับทั้งกลิ่นกายได้ดี แล้วก็ระงับทั้งเหงื่อได้ดีสนใจตัวไหนนะคะ จิ้มในตะกร้าหรือว่าเลือกสั่งซื้อคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตไปก่อนเพราะว่าฝนกำลังมาแล้วก็หนักด้วยนะคะ